ตลาดนัด ตลาดนัด เคลื่อนที่มาแล้วพี่น้อง และสิพาเบิง เดี๋ยวเบิงสินค้าจักหน่อยกันเด้อพ่อค้า ชมสินค้าก่อนพี่น้อง นี่บักแตงโม อันนี้บักฮวง แตง เอาแตงก่อน ตรงไหนดี ตรงนี้ซะเนาะ เอา อ่อนบ่สิเลือกเอาถุงอ่อนๆ เอาวางไว้ก่อนเด้อพ่อค้า
ครับ
วางไว้ก่อน อันนี้เป็น แครอท อันที่ห้อยๆอยู่นี่20 บาทเบิดเนาะ
แม่นครับ
20 บาท ถุงละ20 บาทพี่น้องอันนี้ก็20 บาท แครอท3หัว แล้วก็มี อันนี้อีหยัง
เห็ดหูหนู
อ๋อเห็ดหูหนู
เห็ดขอนขาว
เห็ดขอนขาว แล้วก็หอม วางไว้นี่ก่อนเนาะ
ครับ
ได้หอมได้ แครอทแล้วก็ได้แตง เดี๋ยวฟังนี่ก่อน อาหารทะเลมี กุ้ง
ครับ
กับปลาหมึกกุ้งโลเท่าใด
กุ้งโล200ครับ
โล200ปลาหมึกโล
โล190ครับ
เอากุ้งโล ใส่กระจาดใส่
ตะกร้าครับ
ว่ามันลืมอีกแล้ว จับเนาะ
ครับผม
เอามือจับ กุ้งโล200พี่น้อง อาหารทะเลกะ ใหม่จากรถ
ครับ
สดจากทะเล
สดจากทะเลครับ
<laughs> มาไกลพี่น้องเอ้ยบ่เป็นอาหารทะเลเด่นเป็นอาหารหยัง บ้านเฮาบ่นี่อาหารทะเล ทะเลเนาะ
ครับผม
เพราะว่าทะเลกับทะเลน้ำแหละพี่น้องเอ้ย
ครับเขามา นั่นให้เนาะมาส่งให้
เขามาส่งให้จังใดก็จังซั่น แล้วแต่เราสิเลือกเอาพี่น้องแต่ว่าเหลือบ่หลายเพราะว่าเพิ่นอ้อมบ้านมาแล้วเนาะแม่นบ่
ครับผมว่าบ้านสวยแล้ว <laughs> ยัง
อ้อมบ้านสวยแล้วมื้อนี้
ยังครับบ่หลายครับ
ก็เลยยังเล็กน้อยคันซื้ออยู่นี่บ่พอก็ไปซื้อร้านบ้านเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้อง
ครับอยู่ร้าน <laughs> มีหลายครับผม
บ้านเพิ่นอยู่ทางพุ่นล่ะทางบ้านสะอาด
ลดให้พิเศษเลยกันไปฮอดร้าน
เพิ่นว่าลดให้พิเศษเลยซั่น
<laughs> ครับผม
ทางบ้านสะอาดพุ่นเด้อพี่น้องลดค่าน้ำมันให้พร้อมว่าซั่น
<laughs> แม่นครับ
มาเด้อค่ะซื้ออาหารเด้อ
บ่พี่เอ้ยจักอันนั้นแน่เพิ่น
ซื้ออาหาร
เพิ่นอันอุ้ยที่มันเพิ่นแอร์นั่งอยากนั่งแอร์อันห้องพวกสันกูสูงพวกกูสิปีนลงบันได
อ๋อ
ซื้อ
ได้
บ่ได้ยินบ่ได้ยินผมเลี้ยวเข้าไปอยู่เดะบ่เห็น
อันนี้ นี่
โอ้
เจ้า
เด้อค่ะ
ยข่อยลงบันได
เอากุ้ง
ปีนลงบานที่นี่จนว่าได้เอาเงินขึ้นไปใส่บุ
แล้วก็มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
ว่ามาๆๆ
เขือเทศ
ผมเลี้ยวเข้าไปอยู่บ่เห็นไผแม่นอยู่ใน
เขือเทศก็ 20เนาะ
จังสิบ่เห็นจังไดมาอยู่เรื่องเงินก็
เรือน
เขือเทศ
พอดีเจ้า สาวยโสก็อยู่บาดไปย่างว่าพอดีบ่ทันจักเทื่อ
แล้วก็ พริก
ว่านั่นเดี๋ยวผมสิชะลอชะลอค่อยๆเด้อบัด
อันนี้ก็20พี่น้อง ข้าจะเปิด
<laughs>
สูแม่
เพลงพอข้าก็ได้
อัน
ย่าน
เปิดแพงกูก็บ่ว่าดอกสู
พี่น้องบ่ได้ยินพี่น้อง
มันอันนี้แหมมันแอร์น่ะแหมกูสิไปทุบแอร์ถิ่มจักมื้อ
ยามขี่อ้อมบ้านก็ขี่ก็เลาะก็เปิดเพลงพร้อมผู้ซื้อเพิ่นสิได้เตรียมโตนะว่าสิซื้อคันสมไม้สมไม้หน่อยเนาะคันสมไม้หน่อยมานี่คนเตรียมโตซื้อโลดพี่น้องอันนี้ก็20 บาทบักเขือ
บักพริก
เนาะอันนี้ก็20 บาทคือกันพี่น้องหอมหอมใหญ่หอมใหญ่จ้า
เอาเงินนำคู่เด้อ
เขือ จังใดก็ค่ะว่าจังใดก็
นี่บักพริกเอาเงินนำคู่เด้อ้
โอ มาซื้ออยู่หน้าบ้านพอดีเนาะ
เออมาซื้ออยู่หน้าบ้านเลยได้จ่ายให้เอื้อย
พอดี เลยได้จ่ายให้พร้อมพี่น้องเอ้ยจังใดละบาด
เป็นตาหงิดบ่น่ะติ
เป็นตะเงิดบ่บาดนี้มาเจอพอดีมาเจอมาซื้อบักพริกพอดีให้จ่ายให้พร้อมพะนะพี่น้องก็สิประมาณนี้
บ่แม่นมาเจออันนั้นได้มา
อันสั่งและบ่กุ้ง
ต่างหากมาพ้ออยู่นี่รอพ่อค้า
สั่ง กุ้ง
สั่งแล้ว
120
พ่อค้าบ่จอดให้
รอซาอ่ะไล่กันนะพ่อค้าเป็นเงินเท่าใด
พ่อค้าบ่จอดให้ก็มาเบียดเบียนเท่าตัวบ่กินน้ำน้องบ่กินน้ำไผเลยบ่
ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องแล้วก็มีปลาทูไข่เบอร์ใดนอนน่ะ
ไข่เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์หนึ่งจักบาท
เบอร์หนึ่ง140ครับ
ไข่เบอร์140พี่น้องเอารถมารถมา
ครับ
แล้วก็มีอันนี้เป็น
ผู้ช่วยผู้หนึงมา
ปลาร้าต้มสุกมีขนมจีนไข่แผงละ140ไข่เบอร์หนึ่งพี่น้อง นี่ล่ะ พอได้กินนำ
บ่มีเด้อ คันพวกพูดเด้อ
พอได้กินนำรถนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีตลาดอยู่ดอกว่า ยามมื้อแลงก็มีอยู่เนาะ ปลาทูสดก็มี แล้วก็จ้ะ เอาผักชีลาวกันนะ ผักชีลาวกันคืองามแท้ อันนี้ผักชีลาวก็งามพี่น้อง ผักชีลาว เป็นเท่าไหร่แล้ว
เป็น 260 ครับ
260 ก็แบบนี้บ่
ครับ
จ้ะ เป็น 260 พี่น้อง อันนั้นคิดนำเพิ่นไป
260 ยังครับ เป็น 280
แม่นแท้บ่ คิดถืกแล้วแม่นบ่พ่อค้า
ถืกแล้วครับ
พ่อค้าขาดทุนหรือผู้ขายสิขาด หรือผู้ซื้อสิขาดทุนจ้ะ 260
280
280 พี่น้อง กับค่าพริก กำลังลุยทางพุ่นอยู่ อ่ะ เงินมาจ่ายกัน 280
ครับผม
อันนี้เงินเหรียญ
เลยครับ ถุงละ 100 บ่ครับ
จ้า ถุงละ 100
ถุงละ 100 เนาะ
หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
แปด
ครับผม
เอาเงินเหรียญ
ไปทอนเลย
จ้า เอาเงินเหรียญมาจ่าย
ครับ
มันเป็นตาอันนั้นเด้ เอาเงินเหรียญมาจ่าย จ่ายให้เอื้อยพร้อม เป็นตาเอาคืนเด้อพ่อค้า
ได้หยัง เอาคืน
มันได้คักแต่เอาเงินเหรียญมาจ่ายไว้นี่
จ้ะ 280
ขอบคุณครับ
จ้ะ ไปแล้ว
ที่บอก 200 กว่า
280 จ้ะ
ข่อยไปยโสตะกี้ข่อยซื้ออยู่ 200 มาขาย